สวัสดีครับผมมิ้มล้อเหล็กครับ วันนี้เรามาอยู่กับโคมัสุ PC 160นะครับ LC ครับ มาดูวิธีการเติมน้ำมันครับ ใช้แบบมือหมุนครับ รถวิ่งจะขั้นพี่
สี่คัน
4 ขั้น ครับ ใช้แบบเดียวกันกับของเสียตินครับ โทหนึ่งก็ใช้เป็นมือหมุนเหมือนกันครับแต่เป็นถังติดกับรถเลยครับตีติดกับรถ ตัวนี้จะเป็นถัง200 ลิตรครับ วันหนึ่งหมดประมาณกี่พันครับ
ประมาณ2-3 พัน
วันละประมาณ 2,000-3,000 ครับ แล้วแต่การขุดเนาะ สภาพสวยมากเลยครับคันนี้ รถคันนี้กี่ปีแล้วพี่4-5 ปีครับ ภาพยังใหม่อยู่เลยครับ
ก็แกล้งปิดหูปิดตาทุกที
ภายในครับ
บ่อยากเสียใจ เกิดเป็นผู้หญิง คันบ่ฮักไผจริงบ่ฮู้ ปล่อยให้สองใจหัวใจตลอดเวลา เสียตัวแลกใจ แลกกับใจที่ตัว บ่มีความหมาย
เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเป็น6 ล้อดำใส่แบบถังครับ แมคโครนี่ใช้แบบระบบปั่นครับ จะง่ายกว่าครับ ไม่ต้องยกถังครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ